สวัสดีครับผมเพื่อนๆพี่น้องทุกท่านนะครับผม บังครับเมื่อคืนครับผมมาเมื่อคืนนะครับ แวะมาหาเสือตาบ กับพานตีบ ดูครับ มันเอาต้นไม้ออกเมื่อคืนผมไม่ได้เอากระจกลง มันเอาต้นไม้ออกเมื่อก่อนผมจะเวลาถอยปุ๊บมันก็จะเบียดต้นไม้ประมาณนี้มันก็จะพอดีไงเนี่ยต้นไม้มันอยู่ตรงนี้ โอ้ย อ่าจอรอประมาณนี้ ไอเสียตาบดึงขึ้นให้ครับ โอ้ เสียระบบเบิด ดูครับ งานเข้าเลยครับ งานเข้าแต่เช้าเลย ดึงขึ้นว่าตับ ดึงขึ้นว่าล่ะ ก่อนเนี่ยอะไรนี่ ฮะ ฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว วางแล้ววางแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูเลี้ยวกัน โอ้ย ไป เดี๋ยวเบิ่งก่อน ไปไปค่อยดึงขึ้นก็ได้ ดึงไปดึงไป ไปไปไป เรียบร้อยครับเมื่อคืน โว้ตาอยู่รถเนี่ยจริงวะ เรียบร้อยครับขึ้นแล้วครับผม นี่แหละมึงจักบอลโลห้าสิบสองเลข
ขี่กูนี่มึงเร่งกูกูอยู่
นี่แล้ว
มึงตาเนี่ย
ขึ้น ขึ้นบ่ได้แต่คงไม่รุ่น
มึงตาเนี่ยนั่น
ขึ้นมาแล้วครับผม แต่เก่าก็ยัง เบียดเลยก็ใหม่มาจังหน่อยนี่ก็ถอยปรับรถ เสื้อตาบเอาต้นต้นไม้ออกครับผม ตะกี้ต้นไม้มันอยู่นี่นี่มาหอยก็ถอยปั๊บไม่เลยต้นไม้มาจังหน่อย ผิดพลาดเลย ขึ้นแล้วครับผม อืม นี่ครับผมเอาขึ้นแล้วมา ใส่ข้าวให้ลูกพี่ครับ ใส่ข้าวไปขายครับผม จนเที่ยงครับพาลูกไป งานคริสต์มาสที่โรงเรียนนะครับผมอาเวมาริอาอำนาจเจริญ เพิ่งมาครับผม นี่ครับขายที่แพรุ่งเรืองนะครับผม ราคาวันนี้พันเจ็ด หกสิบบาท ป้ายพันเจ็ด ห้าสิบนะครับผม แต่ว่า ขอได้สิบบาทครับ ขอได้พันหก โอ้ยลงเห็นหยังละบัดเนี่ย โอ้ยสั่งแล้วทุกคนยังลงตัวหามเอ้ย เพื่อน อ๋อ เอ้ย ข้าวมาลงครับผม เอา บ่แม่นจะเอาเหล็กจะเอาขึ้นจังไหนจะอวยหัวมันลงมาตัวจังสีแม่นตะดอน อวยหัวมันกลับลงมาทางพี่แม่ เต็ม เฮ้ยมันบ่แม่นอวยกลับไปใหม่ นี่ครับแพ้รุ่งเรืองขึ้นแล้วครับตอนนี้ครับ